มื้อนี้พาพี่น้องมา ใส่นกกันครับ นกเขาเนาะพี่น้อง มันลงกลางสวนกลางไร่เนาะ มากินข้าวโพดข้าวฝันเขาเนาะพี่น้อง ปลาหมันเนาะพี่น้องเนี่ย มาส่วนพี่น้อง เพราะว่าผมเห็นนกหลงลายเนาะเมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปใส่เนาะพี่น้อง กับเอาใส่กับดักตัวนี้เนาะ ใช้เป็นกับดักนูพี่น้อง เอาเอาข้าวโพดเสียบเข้าไปตรงนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่นี่ที่ผมเสียบไว้เนาะ แบบนี้พี่น้อง แล้วเราก็ไปวางไว้เนาะ ผมใส่มือนี้ทั้งเบิด สิบลังพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปใส่เนาะ เอาอีเบิงว่า ไม้ทำเลแบบใดแบบใดเนาะ ที่เราใส่แล้วมันอีมีโอกาส กว่าเนาะเพราะว่านกชนิดนี้มันฉลาดเนาะนกเขา ผิดปกติหน่อยนึงมันอีบ่ลงแล้วเนาะ แม้แต่คน เส้นเดียวมันก็บ่ลงเนาะคันมันเห็นนะ คนของหมู่มันเนาะของของนกเข้าด้วยกันเนาะพี่น้อง ไปครับพี่น้อง แดดยังอยู่สูงอยู่เลยเนาะฮ้อนจัง มาหึ่งแล้วพี่น้อง นี่เนาะทำเลที่เฮาอีไซ มันลงแบบนี้นี่เนาะนกเขาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปใส่กันเลยครับ มาถึงทำเลที่เฮาอีไซแล้วพี่น้อง ต้นมะขามเนาะ นกเข้ามันบินมาจับต้นมะขามนี่เนาะ เขาก็ใส่ไว้ข้างล่างตรงนี้เนาะพี่น้อง นี่เขาเอาใส่ไว้ตรงนี้เลย เอาใส่ไว้แบบนี้พี่น้อง เราเอาดิน ถมเหล็กนี่ไว้เนาะ แบบนี้เนาะพี่น้อง เราก็เอาดินปิดไว้เนาะ บ่ให้มันเห็นเหล็กเนาะพี่น้องมันสลัด ผมก็เอาข้าวโพดนี่ใส่ไว้นี่จักหน่อยเนาะ เพื่อว่าให้มันมากิน ให้มันเห็นเนาะให้มันลงกินเนาะแล้วก็ เพื่อป้องกันมดห้อมพี่น้อง มดนี่มากินข้าวโพดตัวนี้ของก่อนเนาะ เราก็ให้มดกินพวกนั้นไปก่อนเนาะ เราก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ ได้ขึ้นอีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปใส่ร่างต่อไปกันครับ ไม้ซองพี่น้อง แดดฮ้อนจัง แต่ผมก็เคยได้อยู่จุดนี้ตัวนึงแล้วเนาะ เดี๋ยวลองใส่ซ้ำไปอีกนะ ระวังมันดีดมือด้วยพี่น้องกับดักแบบเนี้ย อันตรายเนาะ เจ็บดิ นี่เนาะพี่น้อง ผมวางไปเลย ผมก็จะดินปิดไว้ เราทำให้มันเนียนเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวโพดใส่ไว้พี่น้อง เหมือนเดิมเนาะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องร่างเนี่ยเดี๋ยวไปใส่ร่างต่อไปกันครับ เบิ้งทำเลก่อนพี่น้อง เพราะว่าผมเห็นมันบินวกไปวนมาแถวนี้ ใส่ไปตรงนี้เลยเนาะ จากที่สังเกตเบิ่งเห็นมันโดดอยู่แถวนี้เนาะ แต่มันก็ใกล้กันจังเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่ให้มันเสร็จก่อนเนาะพี่น้อง แดดมันร้อนเนาะ ก็ใส่ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย สิบลังเนาะพี่น้อง พูนเนาะบินลงแข่งคุณแล้วเนาะ เดี๋ยวได้ลุ้นกันเนาะ เมื่อแรงเขาก็ เดี๋ยวผมสิหามายามเบิ้งเนาะ เดี๋ยวรอมา หายามพร้อมกันเนาะพี่น้อง มาเบิ้งกันว่า เขาใส่กับดัก สิบลังเนาะเขาสิได้จักโต อีมานบออีได้บอหรือบ่ได้แบบใดเนาะพี่น้อง มาลุ้นไปพร้อมกันเนาะ พามายาม กับดักนกกันพี่น้อง โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะอากาศดีพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปลุ้นพร้อมกันเนาะครับว่าสิได้ตัวบ่ได้ตัวเนาะ เราลุ้นไปพร้อมกัน ลุ้นเนาะที่เราใส่ไว้อะ นกเข้าพี่น้อง นกเข้ามันมาหากินอยู่นี่เนาะ มาถึงแล้วพี่น้อง ฟอด บินขึ้นเต็มเลยเนาะ คือสิบโดนเนาะพี่น้องสลัดจ้ะ สี่ตัวเนาะพี่น้อง นี่เราไปลุ้นครับ อืมบ่ติดเลยครับพี่น้องครับ ว่างเปล่าคือเก่าเนาะ หลักนี้ก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย บ่ม่านเลยเนาะพี่น้อง ฝนก็ตก ฝนก็ตกแล้วเพิ่นก็มานี่ครับเนาะ เพิ่นมาตัดหญ้า ตัดหยังเอาไฟมา จุดขี้หญ้าเนาะ เฮ็ดให้มันตกใจแล้วมันก็เลยบ่ลงบ่ยอมกินเนาะพี่น้องบ่ยอมลงเลยมั้ยเนี่ย เดี๋ยวผมอีเก็บเอากับดักไปก่อนเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นนี่มายอดข้าวโพดเนาะ เดี๋ยวหัวหน้า หาหีบเหมาะๆแล้วหอมคอยมาใส่ไหมเนาะครับ พลาดเลยแค่นี้ บ่ได้จักโตเลยครับ